ธรรมะที่ทำให้คนธรรมดาเป็นเทวดานั่นคือเขามีศีลห้า แล้วเขามีหิริโอตตัปปะ หิริก็คือมีความละอายใจที่จะทำชั่ว โอตตัปปะก็คือเกรงกลัวผลของการทำชั่ว ให้เราคิดถึงคุณของเทวดา ยุคนี้ชอบคิดถึงเทวดานะ แต่คิดแล้วกิเลสเกิด เจ้าประคุณนะขอเชิญเทพองค์นั้นองค์นี้มาช่วยเราอย่างนั้นอย่างนี้ไหม ไม่ได้คิดถึงความดีของเขานะแต่คิดอยู่ๆก็อยากให้เขามาช่วยเรา เขาจะมาช่วยอะไรเรา สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเขาช่วยกันไม่ได้จริงหรอก ช่วยให้กำลังใจได้ หรือว่าถ้าเรา มีกรรมดีพอเขาก็พอช่วยได้ นะถ้าเราไม่มีกรรมดีของเราเลยก็ช่วยไม่ได้ อย่างไปขอพรนะทุกวันนี้โอ้ยไปขอตามวัดตามวานะ สร้างเทวรูปสร้างอะไรกันไว้เยอะแยะไปหมดเลย นะคนก็เข้าไปกราบไปไหว้ไปขอพรใช่ไหม มันไม่เป็นพุทธเลยนะ ไม่ได้คิดจะพึ่งตัวเองมันคิดจะพึ่งคนอื่นพุทธะว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมะ นิสัยขี้ขออ้อนวอนร้องขอให้ช่วยไม่ใช่ชาวพุทธหรอก อย่าง มีมาเรื่อยๆใช่ไหมมีสินค้าตัวใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็นับถือองค์นี้เดี๋ยวก็นับถือองค์นี้ เดี๋ยวก็นับถือพระราหูนะช่วงหนึ่งก็ราหูทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ช่วงนี้ก็ท้าวเวสสุวรรณ ถามว่าท้าวเวสสุวรรณถ้าเรานึกถึงจะดีไหมดี อะไรที่ทำให้ท่านได้เป็นท้าวเวสสุวรรณ ท่านสร้างคุณงามความดีอะไรแล้วท่านเป็นเทพ ท่านมีหิริโอตตัปปะ เราอยากดีอย่างท่านไหมถ้าอยากดีอย่างท่านเราก็ทำอย่างท่าน เนี่ยอย่างนี้ถึงจะชาวพุทธนะ ถ้าเรียกให้ท่านช่วยโน่นช่วยนี่ ท่านเป็นเทพมันท่านจะมาช่วยอะไรกับเรา เราก็ต้องช่วยตัวเอง เดินไปในกฎแห่งกรรม เทวดาเก่งแค่ไหนนะก็ไม่ละเมิดกฎแห่งกรรมได้นะ